ไปทางไหนกันนะพวกเองเนี่ยยังไงสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Jurassic Park ตอนที่เจ็ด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 หลายตัว แต่ว่าเป็นแค่ตัวเดียวนะ อ๋อหัวกับทิมเนี่ย เฮ้ยโอ้ไม่นะทางไหนลอล่า
I don't know where we are anymore.
ลอล่าบอกถามกูก็ ไม่รู้กูก็หลง
We, we need to head towards the north.
เหมือนกัน ไปทางเหนือแล้วกัน ทางเหนือทางไหนวะ เออมั่วแล้วครับคราวนี้ไป ตอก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 โอ้โหพวกนี้มันไล่มาไม่ ไม่หยุดเลย อย่ามองไปด้านหลังไม่งั้นจะช้า โอ้เสียงเหมือนหมา หอบ หอบซ้ายหรือขวา อ่าตัวละครไม่รู้ปัญหามันมองหน้ากันเฉย อ่าไปซ้ายแล้วกัน เดี๋ยวนะ รอยท่อมันหายไปช่างท่อมันเถอะเออ
Those are water mains.
อ๋อนี่ไงท่อส่งน้ำตามไปเลย ใครมันมากินอะไรอยู่แถวนี้ น้ำปั่นตา Jurassic Park
Which way, Laura?
ทางไหนต่อลอ ล่า
I don't know, Jerry.
กูไม่รู้เจอ รี่
We must be forty feet underground.
น่าจะอยู่ใต้ดิน
I have no idea where we are.
ประมาณสี่สิบ feet ได้เลยอ่ะ
Sit around with our thumbs in our butts.
อ๋อแล้วจะให้เราอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอกนะไอ้พวกมันจะ
I don't hear them anymore.
มางาบตูดเรา
Their behavior seemed territorial.
พวกมันคงไม่มาแล้วล่ะมันคงไกลจาก เขตของพวกมัน
Maybe we're far enough away from the nest that they gave up on us.
บางทีเราอาจจะปลอดภัยแล้วก็ได้
We might have outpaced them.
ปลอดภัยเห รอ
Not exactly in a secure location.
เรื่องนั้นจะแน่ใจได้ยังไงแ ล้วเราก็ไม่รู้เราจะติดแงกอ
Which way are we heading?
Um,
ยู่ที่นี่หรือเปล่า เอ อ
Over here.
ก็ถูก นะ
Can you read these?
ดูนี่สิอ่านพวกนี้ได้ไหม
Maybe. If I can find...
โอ้น่าจะได้
Yes, yes, okay.
อยู่นะ มันเป็นแผนที่ของการต่อท่อพวก
We're at a four-way intersection. There are only four such intersections on the plan.
นี้ มีระบบต่อกันอยู่สี่เส้นทาง
Let me just cross-reference these detail labels.
ถ้าฉันนำ มันมาเทียบกันแล้วก็ดูจาก
Okay,
ดีเทลนี้แล้ว ก็
we just have to figure out which intersection we're at.
เราอาจจะคิดออก ว่าเราจะต้องไปทางไหน
Look around the corridors for any distinguishing features.
ขอให้พวกนายเนี่ยไปดูรอบๆตรงหัว มุมนะว่าจะเจออะไรบ้าง
I'll see if I can eliminate possibilities.
เสร็จแล้วฉันเอาข้อมูลมาเทียบกัน เออ แล้วหนูจะทำไงต่อเจส
Maybe I can help with the plan.
ให้ หนูช่วยไหม
They look pretty simple.
มันดูไม่น่ายากเท่าไหร่ เอาจัดไปครับลองดูฮะ อืมพิมพ์เขียวที่แสดงถึงมุมสี่ทาง เริ่มจากเธอก่อนเลยนางดีมา อ๋อ จะได้ส่องดูรายละเอียดได้ง่ายสินะ เริ่มจากจุดแรก
I see two ladders along the left of the tunnel.
มีบันไดสองเส้นต่อไปกับ ท่อ
The tunnel goes straight and then turns to the right.
เอ่อเมื่อทางจะตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวา จุดสุดท้าย
There are these two big electrical boxes of some kind on the right.
มีกล่องอิเล็กทรอนิกส์ สองอัน วางอยู่มุมขวาด้วยนะ เส้นของบิลลี่บ้างนี่ครับ เออ สว่างจ้า จ้าชิบหาย
I see one ladder at the end of the hallway.
เอ่อมีบันไดขึ้นข้างบนหนึ่งอัน
This tunnel only goes down a few dozen yards to a dead end.
แล้วเหมือน ว่าจะลง ไปไกล แล้วก็ทางตันด้วยโอ้ยมีท่อ มีท่อสีเหลืองที่มุมไปทางซ้ายติด
Big yellow pipe that goes down the left wall and into the floor.
ไปกับพื้น ดูทางไหนมั่งเจอรี่ ยอดคุณพ่อดีเด่นแห่งการด่า ลูก
There's a ladder on the right and on the far wall at the end.
มีบันได มุมขวาแต่ก็อยู่ไกลมาก โอ้โหมืดมากเลยเนี่ยน่ากลัว จุด A บ้างครับ
I see some sort of water tanks at the end of the hall.
แล้ว ก็มีแท้งน้ำสองอันนะดูมาถึงไอ้หมอนี่ก็ไม่รู้เราต้อง ถาม
What kind of features am I looking for?
คุณ หมอดูนะครับเรากำลังมองหาอะไรเนี่ยเอ่อท่อใหญ่ๆกล่องอิเล็กทรอนิกส์แท้งน้ำแล้วก็
Pipes, electrical boxes, tanks, ladders, even the direction of the corridor helps.
บันได มันเป็นเส้นทางที่ถูกลองหาดูนะเอ๊ะน่าจะเป็นของนีม่าหรือเปล่าอ๋อลองถามเจสดูบ้างนะครับอยู่กับลอล่าไหมนะลูก
Just keep looking.
Where are you?
ลูกอยู่ไหนเนี่ยเจส
At the workbench.
หนูอยู่นี่ไง
Sorry.
อ๋อเหรอโทษทีมันมืดไปหน่อยอะ
Okay.
อย่าเที่ยวไปไหนนะลูกใครจะไปไดโนเสาร์
Into the dinosaur infested pitch black tunnel?
เยอะขนาดนี้และอีกอย่างก็มืด มืดใครจะโง่ไปตลอนตลอนล่ะคุณพ่อโอ้ยปัญหาคือผมไม่รู้อันไหนเพราะงั้นผมจะเลือกอันผิดก่อน
I think I can resist that temptation. I don't think it's this one.
ฉันคิดว่าไม่น่าจะใช่อันนี้
How do you keep them all straight?
รู้ได้ไงคะมันเหมือนกันหมด กูก็ว่างั้นแหละเพราะงั้นกู เลย
I'm just gonna cross this one off.
เลือกอันที่ไม่ใช่ไง
Okay, I hope you're right.
หวังว่าคุณจะพูด ถูก
Okay, everyone, I think I've got it.
เอาล่ะทุกคนฉัน ว่าฉันได้ทางที่ถูกแล้วแน่ใจไหมป้าแน่
Are you sure? I'm positive.
เพราะกูเดา เดาล้วนๆอ๋อเดา ถูกหรือเปล่าเนี่ย
E must be here. It's the only one that completely matches our surroundings.
มันต้องอันนี้แหละก็จาก ข้อมูลที่ได้มาจากพวกนายเทียบกันแล้วตรงกันเดะ
Okay,
นั่นไงได้จริงด้วยครับมีจุด save ขึ้นมา
here we are. The desalination plant is here.
โอเค จุดมันอยู่ตรงนี้และทางที่
We're not that far.
โอ้
No, we follow this route here.
เสียงอะไรอะ
We follow any water mains at junctions in the direction of convergence.
เสียงเหมือนคน เคาะช้อน มาแล้ว
Still, there's barely any turns.
บิลลี่
Look, just memorize this route.
นายต้องไป ดูนะ เออมีอะไรมากับความมืด ทำไมกูรู้สึกว่า อีเจสไม่ได้รู้สึกไปคนเดียวเหรอมีอะไรเหรอบิลลี่ บิลลี่ไม่รู้กูไม่มีมีด มีแต่ โอ้โห มากันเป็นฝูงเลย <laughs> มันหิวมาก โอ้ my gosh นี่ เฮ้ยมันวิ่งแซงหน้าไปทำไมอ่ะอ๋อเฮ้ยโอ้โหหมาไม่หันตั้งตัวเจสระวังแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วปลดปล่อยพลังคุณพ่อเอาเห็นยื่นมือออกมาเฮ้ยมันล้อมเราไว้หมดแล้วแถมมันไม่สนใจน้ำปั่น Jurassic Park ด้วยมันกลัวสายมันกลัว flare เอออยู่ข้างหลังฉันไว้บีเฮ้ยออกไปไอ้พวกตาขาวตามาขนาดนี้จิ้มตามาสักทีเป็นไงล่ะบิลลี่ดูดิกลมดิกเลยตัวสุดท้ายครับ ไม่นี่เจอกูขู่หายแวบเลยทีเดียวไปเร็วว้ายไฟแม่งตกใจไฟมันยังตามมาไม่หยุดหย่อนเอาพี่หน่อยเออเออทำตัวเป็นประโยชน์บิลลี่เร็วโอ้โหวิ่งแซงหน้าเด็กอีกลุกขึ้นเร็วมาแล้วเอาหยุดทำไมเปิดไม่ได้ถอย โอ้ย แหก อ่ะใครแหก แกลี่เร็วเข้า โอ้ย เฮ้ยมันจะงับตูดกูอีกแล้วกูเคยโดนงับไปหลายที่คราวนี้ เออกดสลับกันครับกดสลับกัน ว้ายอดแดก เอาค้างเฉยเลย โอ้ เฮ้ย โอ้พระเจ้าหำหดหมดเลยอ่ะ ที่ฉันทำอะไรลงไปอ่ะฉันต้องรีบลงไปตามหาลูกนะ
Down there,
เดี๋ยวก่อน
those monsters.
ข้างล่างเต็มไปด้วยพวกปีศาจแกรี่
Jerry, she needs you safe.
เธอไม่เป็นไรหรอกเจสเป็นคนเก่ง
Is a strong and resourceful girl.
เป็นเด็กดี
She's doing like we are doing.
เธอรู้ว่าเธอกำลังทำอะไรเธอกำลังเอาตัวรอดคุณจะรู้ได้ยังไงผมจะปล่อยให้ลูกอยู่กับพวกไดโนเสาร์นั้นไม่
Surviving.
ได้
If we go back down there, we won't make it to the bottom of that ladder.
แกรี่ ฟังก่อนนะถ้าเรากลับไปเนี่ยเรามีแต่จะ
The others escaped down the tunnel we were gonna follow.
ตายกับตาย เพราะมันไม่มีทาง หนี
We know where they're going.
ส่วนคนพวกนั้นก็คงจะเดินตามทางไปจนถึงทางออก
That's where Laura was heading.
สถานีส่งน้ำดิลอล่าบอกว่าจะไป
And
ที่นั่น
is with them.
โยเดอร์ก็อยู่กับพวกเขาด้วยนะใ ห้ตายเหอะ
If we're going to join them again,
ถ้าเราจะไปเจอ กับพวกเขา
that is where we have to go.
เราก็ต้องไปที่นั่น
Quickest way we can.
นั่นคือทางที่เร็ว ที่สุด
We should be able to make better time over land.
เธอพูดถูกงั้น เรารีบไปกันเถอะ
Can you get us there?
แล้วเราจะไปยังไงอ่ะ นั่นสิ ไปทางไหนอ่ะ เอ่อมันต้องอยู่ใกล้ทะเลปะ น่าจะใช่นะเพราะมันเป็น สถานีจ่ายน้ำ
Sorkin mentioned the desalination plant.
เหมือนโซกินจะบอก ว่า
That would be near the ocean, right?
ที่นั่นเนี่ย มันเกี่ยวกับน้ำก็ต้องอยู่ใกล้
Jerry, the whole island is near the ocean.
ทะเลปะ เจอรี่ทาง เกาะก็อยู่ใกล้ทะเล
Right, but
นะอ๋ออ๋อเห
we pump seawater in from the lagoon.
รอ แต่ว่าที่สวนน้ำก็ ต้องใช้น้ำทะเลใช่
They must have built a marine exhibit near the waterworks.
ไหมพวกนั้นก็ต้องสร้างสวนน้ำเพื่อกันมันสิ เออ ใช่
I think I know where that is.
ฉันรู้นะว่าอยู่ ที่ไหน
Get my bearings and we'll figure out how to get there.
ก็ฉัน สำรวจก่อน จะได้รู้ว่าเราจะไปที่นั่นยังไง ด้วยเจ้านี่ใช่ไหม
Por el amor de Dios.
โปเลกาโด โมกุดิโดโด คุณพูดอะไรอ่ะ
Let me think.
เขา จะคิดแป๊บหนึ่งฉันไม่ได้มาที่นี่นานแล้ว
It's been so long. This is my first time back on the island in over twelve years.
นี่เป็นครั้งแรกเลยเนี่ย ที่ได้กลับมาที่เกาะนี้หลังจากสิบสองปี
InGen has changed it so much.
อินเจนเปลี่ยนเกาะนี้ไปมากเลย เอ่อ
I don't know what your relationship to InGen or this island is,
ผมไม่รู้ว่า คุณเกี่ยวข้องกับอินเจนแล้วก็เกาะนี้ยังไงนะ แต่ว่า
You think I do not know this, Jerry?
คุณสามารถคุยได้
I'm doing my best to help you and
นายอาจจะคิดว่าฉันไม่รู้เรื่องอะไรนะเจอรี่ แต่ฉันจะทำให้ดีที่สุดเพื่อช่วยเหลือคุณกับลูกสาว
You're right.
โอเค ผมเข้าใจ
I grew up here, you know,
ฉันเติบโตมาที่นี่
with all these trees.
ระหว่างต้นไม้ พวกนี้
My people were fishermen. We would make our homes near the water during the fishing season.
คน ของฉันเป็นนัก ตกปลา แล้วก็อยู่ใกล้กับ
Water.
แหล่งน้ำ
I would swim in the ocean.
ตกปลาทุกฤดู ฉันชอบว่ายน้ำมาก
That's why my father called me.
พ่อฉันเลยเรียกฉันว่านีม่า
I see now.
อ๋อผมเข้าใจแล้ว
You and your family used to live on this island?
คุณกับ ครอบครัวเคยอยู่ที่เกาะนี้เหรอ
My family,
ครอบครัวของฉัน
everyone,
เ ผ่าของฉัน
my whole tribe. This had been our home for thousands of years.
ได้ อยู่ที่นี่มาเป็นพันปีแล้ว
I could go anywhere.
จะไปที่ไหนได้ล่ะ
In the jungle,
พวกพวกเราเติบโตในป่าปีนต้นไม้
climb the trees. These monsters.
สัตว์ประหลาดพวกนี้
There was never anything like them on this island before.
ไม่มีอะไรเ คยเกิดขึ้นมาบนเกาะมาก่อน
It was all very peaceful before InGen bought the island from Costa Rica.
เออกูจะเอาอะไรดีวะเนี่ ยมัวแต่แปล ฟังมันบ่นต่อไปเรื่อยๆแล้วกัน นะครับ อ้าวบ่นเสร็จแล้วเหรอ อืม อินเจนเนี่ยมายึดที่ของคุณเหรอ
I didn't realize this island had been inhabited before.
ผมไม่คิดมาก่อนว่าเกาะนี้จะมีคนอยู่มาก่อน
InGen moved your people?
พวกอินเจนไล่พวกคุณออกเหรอ
They promised us homes and medicine,
ใช่พวกนั้นสัญญาว่าจะมอบบ้านและยา
education.
รักษาและการเรียนรู้ให้กับพวกเรา
They didn't keep their promise.
ให้เดาพวกนั้นคงผิด สัญญาสินะ
Guess from their point of View they did.
จากมุมของฉันนะ
But the homes were slums and the medicine was extra refused or contaminated.
พวกเขาก็ทำตามสัญญาแต่ดันเป็นบ้านที่มีแต่สลัม ยารักษาโรคที่ไม่ได้ช่วยอะไร สักอย่าง
They had schools but no teachers.
โรงเรียนที่ไม่มีครูสอน
And it's so different now.
จากนั้นก็เกาะก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ
I know the island.
ฉันรู้ว่าที่นี่เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของฉันทั้งนั้นพอพวกอินเจนนั้นเข้า
It's part of me. But when InGen came to the island,
มา
important men from Costa Rica came and asked my father to prosper
เรื่องก็ถึงมือพวก คนใหญ่คนโตที่มาจากคอสตาริกามา ถามพ่อฉันว่าถ้า
They wanted my father to make a good impression so that Costa Rica could ask InGen for a good deal of money for our island.
อยากให้เกาะ นี้มีความ มั่นคงและเจริญขึ้น ก็ต้องทำให้ ทั้งคอสตาริกาและพวกอินเจนประทับ ใจจะได้มี
When he was in Costa Rica, he was asked to cut his hair and wear a suit
เงินเข้ามาสู่เกาะ แต่ พอเข้าไปถึงกลับถูก ขอให้แต่งตัว
so that he wouldn't seem simple to the InGens.
หล่อๆใส่สูทผูกไทเพื่อจะได้เข้ากับพวกอินเจน มันพูดมา เยอะแล้วนะครับ
Felt as I feel now.
เดี๋ยวเรา
My father was different.
ขอเรื่องของเรามาดีกว่าเพราะกูต้องตามหาลูก สาวนะ
I knew him,
ฉันเพิ่งมารู้สึกตอน
but some part of him had been lost.
นี้เองแหละว่าพ่อของฉันนั้นเปลี่ยนไป
Spared no expense.
ขอผมเสริมอะไรนิดหน่อยนะ
And
มีผู้ชายที่ชื่อว่าแฮมมอนด์เขาเป็นคน
the man who made all this, he runs InGen.
ประเภทที่อยากได้อะไรก็ ต้องได้เขาเป็นคนคุมอิน
It's something he always says. He'll spend whatever it takes to make the park a success.
เจน และเขาจะ ทำทุกทางเพื่อให้สวนของเขานั้นสำเร็จ
So, he spent it all on the dinosaurs,
แล้ว เขาก็ทำสำเร็จนะ กับ พวกไดโนเสาร์ไม่ใช่ผู้คนของฉัน
not on my people.
เอ่อ พอได้แล้วล่ะงั้นอะ เฮ้ย
I don't want to seem indifferent.
ผมก็ไม่อยากจะ พูดอะไรมากหรอกนะแต่ผมต้องการ
I really need to find Jess.
You're right.
ตามหาลูก สาวนะ
I'm not always so, uh,
โอเค
como se dice?
ฉันอาจจะโคโมโกอะไรเลย ไม่ใช่คนที่พูดเก่งอะไร
Fine.
นัก
Let's get moving then.
แต่ไปลุยกันเลย
All right, Jerry. Enough talk.
เอาล่ะเจอรี่ เลิกคุยกันได้แล้ว
You know where we are?
ตอนนี้เราอยู่ไหนกันนะ ที่มีความคิด
It's a difficult hike.
ดีแล้ว อาจจะยากหน่อย
You feel rested.
แต่คุณอยากพักไหม
Hungry, a little thirsty, but I, I just want to get to Jess.
ก็รู้สึก เหนื่อยและหิวนะแต่เป็นห่วงลูกมากกว่า
Good.
ดี เฮ้ย เสียงอะไรมา เพน คุยกันตั้งนาน พวกไดโนฟอร์สลัส
Hello?
ใครอะ จริงๆแล้ว พวกมันอาจจะคล้ายกับหงส์วุบวุบ ไดโนเสาร์นั้นมีส่วนหนึ่งที่เป็นขน และก็คือนกในปัจจุบัน ไดโนเสาร์เซอร์พอดจากยุคจูราสสิกนั้น อาจจะส่งเสียงร้องเหมือนกับนก เออ กูนึกว่าอะไร ที่แท้รถพูดได้นี่เอง รถพูดได้เหรอ <laughs> ไม่น่าใช่นะครับ มันคือองค์ความรู้ที่ออกมาจากรถนี่เอง แล้วไอ้รถคันนี้ก็น่าจะเป็น รถที่ถูกไอ้เจ้า t-rex ไล่กระทืบมาเนี่ยครับ <laughs> คันนี้แหละไป และทางอีกด้านหนึ่งคือนางหนูเจส กับอีกสองหน่อ โอ้โห วิ่งจนตาถลน เฮ้ย คงรอดแล้วละมั้ง รอดจริงเปล่า
Would you look at this?
โอ้ ดูนี่สิ ไอ้บิลลี่มันเจออะไรอีก มันคือบ่อเคมีเหรอ น้ำเขียวเขียว
What are they?
อะไรล่ะเนี่ย
They look like feeder tanks.
ดูเหมือนจะเป็นแท้ง ส่งอาหาร
This could be a hatchery.
ไว้สำหรับเลี้ยงน่ะ
I have to what?
เลี้ยงอะไร อ่ะ
They're raising these fish to feed another animal,
เลี้ยง ปลาเพื่อเอา ไว้ให้อาหารพวกสัตว์คล้ายๆกับแท้งน้ำมันแหละ
like a marine
ฮะ ให้วาฬนักฆ่างี้เหรอ
Like the killer whales?
Precisely.
อาจจะทำนองนั้น ใช่เหรอ
That's a lot of fish.
โอ้นี่ปลาเยอะมากต้องมี
How many whales are they feeding?
วาฬกี่ตัวถึงจะกิน หมด
I don't know.
ไม่รู้เหมือนกัน
Looks like each of these tanks could feed three or four orcas per day.
เหมือนแท้งนี้ สามสี่อันน่าจะให้ วาฬออสการ์ได้เลยนะเนี่ย
Well, you're a fish expert now.
อ๋อ ตอนนี้เป็นผู้ เชี่ยวชาญปลาแล้วเหรอ
I can make an educated guess.
ก็แค่เดาเก่งอะบิลลี่ บิลลี่ยังไม่เลิกแขวะป้าเลยครับ
Look, there's a sign over there.
มีอะไรเซ็นตรงนั้นด้วย
Looks like a schedule or something.
เหมือนจะเป็นเอา ไว้เตือนความจำ
This is a hatchery. That's the stocking schedule for the tanks.
ที่นี่เป็นโรง เพาะเลี้ยงก็ต้องมีการจดบันทึกก็ ดิ
Something tells me these fish aren't for feeding whales, huh, Doc?
เฮ้ย จากกึ้นของฉันเนี่ยผมไม่ได้เอาไปเลี้ยงพวกวาฬใช่ไหม <laughs> Jurassic Park คงจะเลี้ยงวาฬหรอกนะ
Hold up.
เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนจะมีอะไรบางอย่างอยู่ที่นี่ กูกลัวก่อนละอะไรก็ไม่รู้ฮะ เอ๊ะ อะไร เอาไม่มี บิลลี่มันทำตกใจไปงั้นแหละ อืม เฮ้ย มันคืออะไรครับ เฮ้ย โอ้
All clear.
ไม่มีอะไร เจอไอ้พวกนี้แทน พ่อ เจสโอ้ขอบคุณพระเจ้า
Oh, thank God.
เจอกันจน ได้
Are you okay? Are you hurt?
ไม่เป็นไรนะลูกไม่บาดเจ็บ
No, I I'm okay.
หนูไม่เป็นไร
Just, can we go home now?
กลับบ้านได้ยังอ่ะ
I'm so glad you two are safe, Jerry.
จะกลับยังไง วะเนี่ยลูกก็ ดีจังนะที่คุณ ปลอดภัยเจอรี่
Managed to get
คุณมาถึงนี่ได้ยังไง
Climbed down the tunnels to a service hatch near one of the tour ramps.
โอ้โหก็ปีนมาหลายหลุมเหมือนกันเลยนะก็จะมาถึง
Luckily, someone left the tour program running.
โชคดีที่มีรถพังๆ
Thanks.
ที่ยังทำงานได้นะ
Doctor Sorkin, the phones are not
นี่หมายความ ว่าดอกเตอร์ซอกิน
I'm sorry.
โทรศัพท์ใช้ไม่ได้
There's no dial tone.
ว่า ไงนะ
You said the phones would be working here.
มันไม่ได้ต่อ สัญญาณด้วยซ้ำ ในคุณบอกว่ามันโทรได้ ไง
That's odd. My control terminal showed that the main lines here were active.
จะเป็นไปได้ไง จากระบบควบคุมที่เชื่อมต่อกัน
Unless,
มันบอกว่าที่นี่ใช้ งานได้นะ
of course, everything is controlled by the computer systems, even the phones.
อ๋อนอกจากว่ามันมี ระบบควบคุมจากคอมพิวเตอร์
If the power outage outlasts the battery backups, and the system's probably just waiting to be booted up.
รวมถึง โทรศัพท์ด้วยถ้ามัน ไม่มีพลังงานมาก พอหรือจากแหล่งแบตเตอรี่ มันก็ต้องรอระบบให้บูตขึ้นมา
Get us to the phones, Doc. We don't have a lot of time.
งั้นก็รีบทำให้มันใช้งาน ได้สิป้า
Mister Yoder, I refuse to be pushed around by you any longer.
นี่คุณยอเดอร์ฉันละ เบื่อกับการใช้อำนาจของคุณเกิน
This isn't a day trip.
พอแล้วนะ
If we don't contact InGen and get another helicopter out here for you all,
งั้นเหรอ แล้วคิด ว่าตอนนี้เรากำลังเที่ยวอยู่หรือ ไงถ้าเราไม่รีบติดต่อ ไปที่อินเจน
next flight over the island is gonna be a wing of B fifty-twos carrying holy hellfire.
เพื่อขอความช่วยเหลือแล้วก็ยาน บี ห้าสิบสอง จะมาถล่มที่เกาะนี้เป็นทะเลเพลิง
What? That's right, Doc.
ว่าไงนะ
They're gonna murder all your ass
ใช่แล้ว ป้าพวกเขา จะเผาสัตว์เลี้ยงที่น่าสมเพชของป้าให้
and sink this island into the Pacific.
Dios mío.
จมไปพร้อมกับเกาะนี้ ไอ้เจ้าบ้า
That's what you meant by ground zero?
นี่สินะที่นายบอกว่าถล่ม
Yeah, that's right.
ราบคาบในตอนนั้นใช่แล้วทำไมไม่บอกก่อนที่บ้านของฉันนะ
You should tell me earlier. This is my home.
What do you mean your home?
หมายความว่าไงเนี่ย บ้านของเธอเหรอ
I didn't tell you earlier because I thought we'd be off the island by now.
จะเป็นบ้านเธอได้ยังไงที่ฉันไม่บอกก่อนก็เพราะว่าเราจะได้ออกไปจาก เกาะก่อนหน้านี้ยังไงล่ะ
This island is the ancestral home of her people.
เกาะนี้เคยเป็นที่อยู่ของคนมาก่อนน่ะ
What is Doctor Sorkin doing?
เดี๋ยวนะดรสกินทำหาอะไรอ่ะ เออลอล่า
Laura.
อ้าวเห็นแล้วลอล่า เดี๋ยว
What are you...
นี่
Where is she going?
หนังนั่นจะไปไหน
I don't know.
จะไปรู้เหรอ แม่งโดนหักหลังเธอละ
It's where the control room is.
ดูจากเส้นทางนี้ มีห้อง ควบคุมอยู่
She's going to the phones without us.
เธอน่าจะไปใช้ โทรศัพท์ที่นั่น
Get that elevator back up here!
แม่งเอ้ยงั้นรีบทำให้ลิฟต์ใช้ได้ไม่ต้องบอกกู เนี่ยอะไรเนี่ย
Wow, they've really made a lot of progress in construction here.
โอ้ ดูจากของพวก นี้ น่าจะมาจากยุคเพลิโซนิกก็
Paleozoic, huh?
แน่ละหลายสาย
Well, most of the specimens here aren't really from the Jurassic period anyway.
พันธุ์ไม่ได้มาจากยุคจู ราสสิกซะหน่อย เดี๋ยวดูลูกสาวบ้างครับนั่งคิ้ว ขมวด เชียว
How you holding up, Jess?
เป็นไงบ้างเจส
Can't stop shaking. I'd literally rather be back in jail for shoplifting.
หนูยัง สั่นงันงกถ้ากลับไปหนูอาจจะติดคุกเพราะข้อหาขโมย
I'm just so tired of running, Dad.
ของ หนูเหนื่อยที่จะ หนีแล้วพ่อพ่อรู้ลูก
I know, I know, me too.
แต่เราไม่เป็นไรหรอกนะ
But we're safe for now.
มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ เอ่อแหล่งข้อมูล
Information.
อื
Sure could use some now.
มน่าจะมีบ้างแหละ มีอะไรอ่ะ เช็ค
Oh, good. Instructions.
โอ้ดี
Insert operator's key into key slot.
อะไร ล่ะเนี่ย
Okay, et cetera, et cetera.
ใส่ระบบกุญแจ เข้าไปในรู
Code expires in twenty-four hours.
เอ
Morning operations reset procedure.
เออะไรวะ จะหมดอายุภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในตอนเช้า
Turn key counterclockwise to input notch and hold for three seconds.
เสียบ เข้าไปเลือกหัวข้อ Input ค้างไว้สาม
Keypad will reset and beep three times.
วินาที keypad จะรีเซ็ตปุ่ม
Turn key clockwise to reset.
สาม ครั้งจากนั้นหมุนกุญแจไปที่ ปุ่มรีเซ็ต
Enter previous code, then new code.
แล้วก็กรอกโค้ด ใหม่เสร็จแล้ว
Huh, that's easy enough.
อันนี้คือป้ายกลับบ้านใช่ไหม
Huh, very clever.
<laughs> ฉลาดมาก
Looks like they're using numbers from the dates of the Paleozoic era to generate key codes.
พวก นั้นใช้ตัวเลข จากวันและเวลาของในแต่ละยุค
Okay, so the clock for the Paleozoic era preceded the oldest period at the display.
เพื่อเป็นรหัสกุญแจ เพราะงั้นถ้าดูจากยุค เพลิโซอิก
Maybe the sequence doesn't start at the beginning of the week.
ที่มองเห็นอยู่ ตรงนี้อาจจะไม่ได้เริ่มขึ้นตรงสัปดาห์
Today is Saturday.
วันนี้วัน เสาร์
I need Friday's code.
ก็คงต้องหาวันศุกร์ แต่ข้างล่างไม่มีวันศุกร์นะ ยังไงวะ เราต้องหยิบอันนี้มาแปะ อ่ะ เพื่อไปหาโค้ดนะครับ เราจะใส่โค้ดนี้ในรหัสแล้วกัน
Okay, best guess.
เอาละ เดาว่าอันนี้นะ เจนก็ดูปลาอยู่ไม่ได้ช่วยอะไรกูเลย โอ้ยเกาหัวจนมึนแล้วแกรี่ ใส่รหัสผิดไปสองรอบแล้วเนี่ย เอ่อ อ่ะ หมุนไปที่ Input ค้างไว้สามวิครับ ปิดปิด เอ๊ะ แล้วก็ไปที่ Reset อ่า กรอกปุ่มที่เราต้องการ
Nine, two, one. All right,
อ่า ผ่าน ทันที
the code. Let's keep it simple.
กรอกแม่งง่ายๆนี่แหละ หนึ่งสองสามสี่ เอ้า เปิดด้วย เย้ พวกเรา กูมีทางออกให้กับทุกคนแล้ว แต่แม่งไม่สนใจกูเลย ตาเหลือกอะไรก็ไม่รู้นะนี่บ้า ชิ ไอ้หมอนี่มันเอากล่องมาเล่นทำไมล่ะเนี่ย เออ เงิน เงินทั้งนั้น
Hey,
เนี่ย
open that. Are you crazy?
เปิดทำไมล่ะไอ้โง่ เดี๋ยวก็มีคนเห็นหรอก
Someone will see Relax.
อ๋อ ใจเย็น
See what?
เห็นอะไรล่ะคะ มา แล้วครับยายเสือก
Damn it, you careless idiot.
ไอ้โง่เอ้ย มีคนเห็นจนได้
What was that thing?
นั่นคืออะไรเหรอ
Some kind of spy gear?
ของอะไรสักอย่างใช่ไหม
Right. Top secret.
ใช่
In fact, if you tell anyone about it, they'll have to kill you.
ของสำคัญ มาก สำคัญ ประมาณว่า ถ้าเธอรู้แล้วก็จะฆ่าเธอซะ
Finger on her.
แกห้ามยุ่งกับเธอเลย
Just kidding around.
โอ้ แค่หยอกเด็กเล่นนะ
Everyone, I got the elevator working.
ทุกคน ฉันเปิดลิฟต์ได้แล้ว
About time. What's going on here?
มา ถ้าทันเวลา อะไรล่ะเนี่ย
We're all cool.
ไม่มีอะไร เราแค่เตรียมตัวให้พร้อมน่ะ นี่ไงมันถือไปครับพร้อมกับมีด แต่นางเจสเนี่ยมองด้วยสายตาแบบ กูอยากรู้จริงๆเอา
Jeez, over it.
จะมาหรือไม่ มา
Let's go. We don't got all day.
เราไม่ได้มีเวลาทั้งวันนะเฟ้ย จุ้งชิบหายเลยแกเนี่ย ดู นี่มามันเผลอหลับ สงสัยจะเหนื่อยกันมากนะครับวิ่งหนีไดโนเสาร์มาทั้งวันทั้งคืน นี่อีเจสมันเป็นไรวะมันหงุดหงิด
Dad, what's going on?
หงุดหงิดอะไร เป็นไรเหรอลูก หนูเป็นเมนอะ อะไรล่ะเนี่ย อะไร underwater นะครับตอนที่พวกคุณกำลังอยู่ใต้น้ำอาจจะทำให้แรงกดอากาศมีผลต่อหูตาจมูกตูดจุกแล เฮ้ยมองหน้ากูทำไม
They're talking about nitrogen narcosis.
จิดดี้ พวกนั้น กำลังพูดถึงภาวะการเมาไนโตรเจนเพราะอากาศนั้นกำลังต่ำ
It's a risk of breathing pressurized air.
ทำไมลูกถึงรู้ดีจัง
Saw it in a movie.
เคยดูในหนังน่ะ โอ้ฉลาดนะเนี่ย
Whoa!
โอ้โห
Is that where we're going?
เรากำลังจะลงไปเหรอ ใช่แล้วล่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ขึ้นนะ โอ้โหลงลงไปด้านล่างนี่ครับ เพราะว่าไอ้เจ้าด็อกเตอร์ลอล่าหรือว่าด็อกเตอร์ซอกินลอล่าซอกิน อะไรสักอย่างนี่แหละมันชื่อนั่นแหละนะมันลงมาข้างล่างนี้ครับ มันลงมาทำอะไรมันอาจจะมาขี้ ก็ได้
Wasn't expecting any of this.
This is
Jurassic Park ไปที่แบบนี้ด้วยเหรอ
so cool.
นี่มันเจ๋งไปเลย แม่งวางแผนกันไว้ตั้งแต่ก่อนหน้า Jurassic World แล้วนะครับ
Careful. I'll
ระวัง ฉันจะนำ ปล่อยให้หน้าที่ดีเป็นของทหารกล้า เดินแม่งอย่างกับนักเลง โอ้ยเจ๋งเจ๋งโคตรๆไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน ฉันจะคุยกับแฮมมอนด์นั่นไงเสียงของด็อกเตอร์ ไอ้ที่มันกระดูกตัวอะไรครับเนี่ย เหมือนเอเลี่ยนเลย <laughs> ไม่เหมือนไดโนเสาร์ <laughs> Next Show เที่ยงคืนสี่สิบห้า มันจะมีโชว์อะไรตอนเที่ยงคืนวะ เร็วด้วยนะ เสียงของอีป้าแล้วมันอยู่ไหน นี่คือด็อกเตอร์ อ๋อ อยู่ด้านล่างนี่เอง ฉันรู้สึกแย่กับเรื่องนี้มาก มันบ่นอยู่คนเดียวครับ อืม คงต้องมีอะไรเคลียร์กันเยอะเลยนะด็อกเตอร์สเกน นี่ เจอรี่ซัดหน้ามันสักดอก ตีหน้าคนแก่ไม่ได้นะอ่ะ ขอดูมันก่อนครับ น้อยแอบบนแอบบน เปิดประตูเลย ไม่ต้องสน อะไรนะ มันทำอย่างนั้นไม่ได้
Inside.
มันล็อกอะ่ะ เนี่ยล่ะ ไปเจส ต่อไปลูกต้องหาทางแก้แล้วล่ะ ไอ้นี่คือกระจกทั้งหมดเลยนะฮะ กูต้องฟังฉันบ้าง นี่นั่นก็บ่นอะไรก็ไม่รู้ ไอ้ตรงนี้ล่ะ
Hey, Dad, this looks like an intercom up here.
พ่อ เหมือนมีระบบอินเตอร์คอมตรงนี้นะ โอ้ดีเลยลูก อินเตอร์คอมคือระบบสื่อสารนะครับผม
Good find, honey.
โอ้ดีมากเลยลูกๆ เก่ง
Laura, it's me, Jerry.
ลอล่านี่ผมเองนะเจอรี่
Laura?
ลอล่าได้ยินไหม
Jerry, I hear you.
ฉันได้ยินแล้ว
You're here.
ฉันดีใจเลยที่พวกคุณรอดมาได้อะ
What have you been doing?
คุณมาทำอะไรล่ะเนี่ย
We're gonna stop the bombing, Jerry.
เราจะต้องหยุดระเบิดเจอรี่
Preserved.
เกาะนี้ไม่สมควรโดนระเบิดทิ้ง เอา แทนที่จะเอาตัวเฮ้ย มันปิดลิฟต์ทำไม เฮ้ยยายป้านี่หาเรื่องอีก
I have taken the remaining survivors hostage.
แล้ว ตอนนี้ฉันได้จับตัวประกันไว้แล้ว
There are four others, three Americans and one Costa Rican.
พวกเขามีสี่คน สามคนเป็นอเมริกันและ
I won't let them go
หนึ่งคนเป็นคนของคอสตาริกา
unless the plans to bomb the island are completely rescinded.
ฉันจะไม่ปล่อยพวกเขา จนกว่าพวกคุณจะยกเลิกการระเบิด What? เฮ้ยคุณไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้
Right to hold us like this!
คุณทำแบบนี้ไม่ได้นะ
Rights are just an ideological construct.
ไม่ได้เหรอทำไมถึงจะไม่ได้ล่ะ
Turn this into a, a philosophy debate.
คุณอยากจะมาเถียงกัน กับเรื่องพวกนี้อีกงั้นเหรอ
Rights do the dinosaurs have?
พวก ไดโนเสาร์ มันไม่มี สิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่หรือยังไง
Don't they have the right to survive? Do their rights outweigh any of ours?
พวกมันไม่มีจิตใจ เหรอ
It is not our rights versus theirs.
เรื่องพวกนี้ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลย
Our dinosaurs are phantoms,
ไม่ว่าจะเป็นชีวิตของ พวกมันหรือชีวิตของพวกเรา มันก็แค่พวก
majestic as they may be, alive as
สิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาให้มีชีวิต มันก็แค่นั้นถ้าเมื่อไร
we brought them to a world that's no longer prepared for them.
เราไม่จัดการดูแลพวกมัน ในตอนนั้นต่างหากล่ะที่ พวกเราจะต้องรับผิดชอบเพราะถ้ามัน
Responsibility to keep them isolated and under rein for the safety of our ecosystem.
หลุดไปนอกเกาะเมื่อไหร่ระบบนิเวศทั่วโลกก็จะสูญสิ้นในทันที
It's not rights, responsibility.
และ ความรับผิดชอบนี้มันไม่ได้หมาย
And we have a responsibility to preserve our creations and allow them a chance to survive on their own terms.
ถึงว่า การปล่อยให้พวกมันได้มีชีวิต อยู่อย่างที่พวกมันต้องการเหรอ เฮ้ย นี่มาเถียงเก่งโยเดอร์
Billy, will InGen stop the bombing?
มิลลี่ พวกอินเจนจะระเบิดที่นี่แน่นะ ก็ไม่เชิงหรอก
InGen is not the one dropping bombs, it's the U S military.
เพราะจริงๆ แล้วคนที่อยากจะระเบิดที่นี่ก็คือ พวกคนของกองทัพเพราะต้องการให้เรื่องนี้กลายเป็น
Contingency is based around a biohazard cover story.
เรื่องรั่วไหลของแก๊สพิษแทนยังไงล่ะ
She may just be delaying the inevitable.
เอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะแสดงว่าอินเจนก็ร่วมมือกับกองทัพเลยครับเพราะต้องการปิดเรื่องนี้ปิดเรื่องทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเพราะไม่อยากจะรับผิดชอบนั่นเองนะฮะ
This is lunacy!
นี่มันบ้าไปแล้ว
Put the military on the phone.
งั้น ก็ได้เอาพวกทหารมาคุยมา
Hello?
สวัสดี
You want to see contamination of the global ecosystem?
แกอยากจะเห็นระบบที่ถูกควบคุมใช่ไหมได้เอามันจะทำอะไรอ่ะ
What are they saying?
พวกนั้นพูดว่า ไง
They're gonna stop the bombs?
พวกนั้นจะระเบิดไหม
Laura,
ลอล่าได้ โปรดฟังพวกเขาเถอะ
Laura, please listen to them. Listen to reason.
มีเหตุผลหน่อยคุณกำลังทำให้อารมณ์เขาครอบงำนะ
Nature is irrational.
มันเป็นเรื่องธรรมชาติที่บางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องอธิบาย
Rationalizations haven't gotten results. I think it's time to put matters back in nature's hands.
เหตุผลอะไรตอนนี้ฉันคิดว่าให้ธรรมชาติเป็นฝ่ายควบคุมเถอะทีนี้มัน บ้าไปแล้ว
Laura, there are other options here.
ไม่เอานะลอล่าเลิกไร้เหตุผล
Holding us against our will to save the dinosaurs is only one clearly thought out solution.
สักทีมันจะต้องมีทางอื่น ดิ การมาขังพวกเราไว้ที่ นี่ เพื่อแลกกับพวกไดโนเสาร์ที่มันบ้าไปแล้ว
That Laura.
ใช่ไหมลอล่า
I know, Jerry.
ฉันรู้เจอ รี่
I know what I'm
ฉันรู้ว่าฉันกำลังทำอะไร
I clearly expressed the consequences of threatening this island.
และตอนนี้ ฉันกำลังจะ ทำให้ดู ว่าการมาข่มขู่ถึง การมีอยู่ของเกาะแห่งนี้
I scored a line in the sand that has been ignored and trampled over by InGen, by the government, and now I exercise my resolve.
ในเรื่องของการไม่คำนึงถึง สิ่งต่างๆที่พวกมัน นั้นสร้างมากับมือ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง พวกอินเจนหรือแม้แต่พวกรัฐบาลเองนั้นมันจะส่งผลยังไงกับพวกมัน
Laura?
ลอล่ามันจะทำอะไรเนี่ย
I'm going to free the Mosasaur.
ฉันจะปล่อยโมซาซอรัส
Mad?
บ้าไปแล้วเหรอ
Damn dinosaur paddling to the mainland is one thing, but you're talking about releasing an apex predator into over seventy percent of the global ecosystem.
เกาะแห่งนี้ไม่มี ทางที่จะเอา มันอยู่หรอกนะตัวใหญ่ขนาด นั้นถ้าปล่อยมันออกมาแล้วก็มันจะเข้าทำลายระบบนิเวศที่นี่มากกว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์และ
It's only one can be recaptured.
ทั้งโลกด้วยมันก็แค่ตัวเดียวแหละ มันตัวเดียวแต่สามารถกินวาฬหลัง
Eats the last of the humpbacks?
Don't be dramatic.
ค่อมได้ทั้งฝูงเลยนะ
Don't.
คุณก็เวอร์ไปลอล่ายาโอ้โหดูรอยยิ้มมันไม่ทันแล้วสินะไอ้สลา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  ไหน ไม่เห็นมีอ๋อนี่ไงมันอยู่ในกรงฮะ มันเป็นตัวยังไงวะใช้แผน B แล้วกัน แผน B อ๋อ ไอ้บิลลี่ต้องมาออกแรง ฮึด จึด นี่ เอออย่าให้พระเอกโชว์หล่อ มา มึงจะบ้าไปไหนอีด็อกเตอร์ เออเรียกมันด็อกเฉยๆก็พอไม่ต้องมีเตอร์ โอ้โหมันขึ้นยากจังอะเออเออถอย เรียบร้อย หายไปไหนแล้วนางนี่ อันนี้อยู่นี่เองนางป้าโทษทีนะเจอรี่เพื่อประโยชน์ของเกาะนี้มันก็เหมือนกับขุมทรัพย์ที่ต้องรักษาไว้ฉันหวังว่าคุณคงจะไม่ว่ากันมันยังไม่สายนะถ้าเปลี่ยนจะโอ้โห โอ้โหมีเกล็ดเป็นปลาด้วยอ่ะไม่เคยเห็นแบบโมซาสลัดอย่างนี้มาก่อนนะ ลอล่าคุณนี่เจอรี่ฉันว่าเราเลิกเถียงกันสักทีเถอะนะเราจะต้องแสดงให้เห็นพวกอีอ้า โอ้ นั่นไงสมน้ำหน้า นางด็อกล่วงลงไปแล้วฮะ เออช่วยปลาด้วย รีบออกมาเร็ว กูจะออกไปเออนั่น หายไปพริบตา ชิบหายแล้ว คิดว่าทำอะไรอยู่นั่นเนี่ย
All right, everybody, be cool
ช่างหัวมันเถอะทุกคน
and stay away from the window.
และอยู่ให้ห่างจากไอ้หลุมนั้นด้วย ช่างหัวเหรอ
That's right. What?
เป็นอะไร
I told you so?
นายมีปัญหาหรือไง
I don't know about you, but I came here to make
เฮ้ย ฉันไม่รู้หรอกนะว่านายจะคิดยังไงแต่ฉันจะมาโทรศัพท์ อืมมันไส้กับความเก่าหอยเจ้าบิลลี่ มันจะเก่าไปไหนโอ้ และกดโทรศัพท์ทั้งที่ถือ
This is William Yoder,
ขวานอยู่นะ
I D four one
นี่คือวิลเลียมยูเดอร์นะครับรหัสคือสี่หนึ่งสองสองขอคุยกับผู้พันหน่อยครับผม
through to Yes, sir.
ครับ ครับครับ
U S Embassy.
ผู้พันนะครับ
Report as follows.
รายงานจากที่ เป็นอยู่นะครับเกาะแห่งนี้เนี่ยกูไม่กลับ
The island is completely overrun. Alpha team killed in action, save myself.
แล้วอัลฟาทีมก็ตายในหน้าที่
Bravo team killed in action.
เหลือรอดแค่ผมคนเดียวเท่านั้นบา
Two helicopters disabled.
โวทีมก็ตายหากัน หมดแถมเฮลิคอปเตอร์สองลำก็
Two civilian casualties.
พังมี
I have access to a sea lifeboat and I will evacuate the remaining survivors.
ประชาชนที่รอดชีวิต แค่สองคน เลยขอเรือกู้ชีพลำหนึ่งเพื่ออพยพคนครับ
Yes, sir.
ครับผม
Military may proceed.
เริ่มแผนการทางการทหารได้
Minutes.
ครับผมเก้าสิบนาทีนะครับเข้าใจแล้ว
Understood, sir.
ทำไมมันบอกว่ามีผู้รอดชีวิตสองคนนะ ไอ้บิลลี่มันวางแผนอะไรครับ อ่ามันเปิดประตูให้แล้ว เฮ้ย นั่นมีสามคนมันจะมีสองคนได้ยังไง เฮ้ยเอาละเว้ย บิลลี่ มันเริ่มปฏิบัติการความเถื่อนแล้วครับ เป็นยังไงโทรหาใครอ่ะ ไม่ตอบ บิลลี่ ทำไมไม่ตอบฉันล่ะ
That's...
พอได้แล้วนั่น เพราะอะไร
You're not coming with me.
พวกแกจะไม่มากับ ฉัน
It's going to be a tragic accident, Jerry.
เหมือนจะ มีอุบัติเหตุอะไร เกิดขึ้นนะเจอรี่นี่มา
Nima, we have everything we need.
แต่ก็ได้ยินแล้วนะพวกนี้ไม่มีประโยชน์แล้วล่ะว่าไงนะ
Finishing this without them.
เออ อ้าว ไม่นะหนู คุณหักหลังหนูเหรอ อย่ามองฉันอย่างนั้น ฉันทำไปก็เพื่อเงินน่ะ
No.
ฝันไปเถอะ
What do you mean, no?
ว่าไงนะ
We've got an agreement, remember?
ฝันไปเถอะ บ้าไปแล้วเหรอแล้วตกลงกันแล้วข้อตกลงของเราก็คือการไม่ฆ่าคน
Killing
นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรกันขึ้นเนี่ย
I'm sorry.
ฉันต้องขอโทษด้วยเจล ลี่
I was sent here to retrieve dinosaur embryos from
ฉันถูกส่งมาเพื่อขโมยตัวอย่างของพวกไดโนเสาร์
I, I don't understand.
เอ่อ
You're
ฉันไม่เข้าใจอ่ะ
corporate spy?
เธอเป็นสายลับเหรอ แม่นแล้ว
Damn it, Nima!
แม่งดีมาก ผมเชื่อใจคุณ
I trusted you.
Not like that.
มันไม่ใช่แบบนั้นโยเดอร์เขาได้กระป๋องไปเขาต้องการมันฉันก็เลยร่วมมือแค่นั้นเองกระป๋องอะไร
Took the Shaving cream.
กระป๋องโกนหนวด
It has a compartment
มันมีตัวอ่อนของพวกไดโนเสาร์อยู่และฉันต้องนำมันไปส่งให้ลูกค้าตั้งดีมาก
off the
Blowing it!
บอกพวกมันไปหมดเลยช่างแม่งสิ
Fade
ออสการ์บอกแกไม่ใช่เหรอว่าให้ช่วยเหลือคนพวกนี้แต่ดูสิ่งที่แกทำอยู่นี่วิญญาณของเขาจะต้องเสียใจเมื่อเห็นความเลวทรามของแกที่แสดงออกมาจากสันดานน่ะไอ้เวนไอ้เวนตะไลคุณทำแบบนี้ไม่ได้นะไอ้ชั่วออสการ์และดีแคปไม่ต้องเสียใจแน่พอได้แล้วนางหนูถอยไปให้ไกลเลย
Sporting chance here.
ไม่งั้นฉันจะไม่เตือนนะ
Once I let go of the
เดี๋ยวน่าจะทำอะไรอ่ะทันทีที่ฉันออกไปฉันจะไม่ส่งใครมาช่วยพวกแกอย่า ระเบิด เฮ้อโอ้โหมึงไปมึงชั่วมากว่าแต่เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่นะ อย่าบอกนะว่านางเด็กนั่นน้อย อ้า ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นอ้าวเริ่มลาวแล้วทุกคนเรากำลังชิบหาย ชิบหายเหรอคำนี้ไม่ใช่เรื่องที่อ้าว หัวชนไหมนะสลบ เฮ้ยเดี๋ยว อ้า อุ๊ย อุ๊ยเหรอนี่ไม่ใช่เวลาจะมาอุ๊ยนะรีบลุกเร็วน้ำมาแล้วอ้าวลื่นลื่น ว้าย เอา เอาตายเหรอว่าเหตุการณ์มันก็มาไวคราวนี้เป็นไงไงล่ะเอาละทุกคนมาเร็ว เริ่มแตกแล้ว ดีมากเฮ้ยเอา <laughs> กูขอโทษ กูไม่คิดว่ามึงจะให้กดเร็วขนาดนี้น้ำมาแล้วนี่เปิดประเอาอะ ลูกเปิดประตูสิ พ่อจะจมน้ำอีเจ๊โยกไปคราวที่สามเฮ้อสดสักสุดสี่ เริ่มจากเจ๊คนแรกคราวนี้เราเตรียมตัวมาอย่างดีเฮ้ย อ่ะ ต่อไปก็แม่สาวดีมากเพ่นแล้ว ไม่ต้องบอกก็รู้เฮ้ยต่อไปคุณพ่อพ่อก็ได้กดเหมือนเดิม จึ๊ดโอ้โหดูท่าตีลังกาของคุณพ่อนะครับ น้ำมาแล้ว ปิดประตูเร็ว เจอกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะสวัสดีครับเย้